Infinity Level Up in Murim ตอนที่ สามสิบสาม ทั้งความเร็วและพละกำลังก็ไม่มีอะไรมาเทียบข้า ปกป้องตัวเองก็ยังแทบไม่ได้ อี ไม่ต้องสงสัยเลยว่าข้าแข็งแกร่งกว่าเขาแน่นอน มันควรจะเป็นเช่นนั้นแต่ <laughs> ทำไมถึงสวนกลับห้าก้าวย่างของข้าได้กัน บัดซบยิ่งนัก ข้ายังคงจำเหตุการณ์และความรู้สึกในตอนนั้นได้อย่างดี ฝันร้ายที่ข้าไม่อาจลืม ทั้งหมดเป็นเพราะไอ้เวรนั่น และตอนนี้มันก็มาหาข้าด้วยตนเอง ตอนนี้ข้าแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้แล้ว ดันยูซอง ดันยูซองเป็นเพราะแก ทั้งหมดเป็นเพราะแก เอ๊ะ
นั่นเป็นครั้งแรกที่เขาพ่ายแพ้ ข้าไม่รู้ว่าความอัปยศและความพ่ายแพ้นั้นจะทำให้เจ้าเติบโตในทิศทางใด เจ้าหนุ่มนั่นเป็นคนเดียวที่สามารถมอบบทเรียนให้แก่ยองโซรังได้เฮ้ย ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้านะหนุ่มน้อยศรัทธาในแก่นแท้ในตำนานของเจ้า แก่นแท้ในตำนานเหรอเฮ้ย สงสัยข้าคงจะแก่เกินไป ความจำและเลือนก็งี้แหละ
เจ้าดูผิดหูผิดตาไปนะ อากาศร้อนก็เป็นอย่างนี้แหละ เวนเอ้ยนี่ข้าโง่เสียจริงที่ใช้ย่างก้าวชมจันทร์จนหมด แต่ข้าก็ไม่ได้กลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เอ๊ะ เฮ้ออะไร เอ๊ะปรมาจารย์จินฮอนเขาดูเด็กกว่าตอนที่ข้าเจอ เฮ้ยเฮ้ยทายซิว่าใครเอ่ย จำข้าได้หรือไม่ข้าค่อนข้างผิดหวังนะ ที่ข้าไม่ได้สู้กับเจ้าในครั้งที่แล้วน่ะ เอาละตอนนี้ถึงตาข้าแล้วเจ้าถอยไปก่อนไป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  เจ้าเองก็อยากจะสู้กับข้าใช่ไหมล่ะ หืม เจ้าดูบรรยากาศไม่ออกอย่างนั้นเหรอเจ้าโง่ บรรยากาศเหรอบรรยากาศอะไรกัน <laughs> เจ้าคงหมายถึงบรรยากาศการต่อสู้สินะย่า มือเล็กแค่นี้แต่กลับไม่ขยับเลย เอ๊ะย่า ใช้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 เท้าเหรอ น่าสนใจน่าสนใจทำไมข้าสนุกกว่านี้สิวรยุทธ์สันบงมัดพยัคฆ์คำรามย่า วรยุทธ์ภูเขาฮาวาดับสวรรค์ผ่านผาเย้ เฮีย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 จ้าเฮีย มัดพยัคฆ์คำรามพยัคฆ์จำศีลเฮีย เฮีย น้อยพยัคฆ์จำศีลของข้าใช้ไม่ได้ผล ยูซังเจ้าชนะสัตว์ประหลาดนี้ได้ยังไงกัน พยัคฆ์คำรามของกีฮูดูเหมือนจะไม่มีผลต่อเขาไม่เพียงแค่ระดับวรยุทธ์ที่แตกต่างกันมาก แต่ยองโซรังนั้นมีความคล่องตัวและความยืดหยุ่นมากกว่ากีฮู ถึงจะพิจารณาเช่นนั้นแต่ทำไมข้ายังรู้สึกว่า ข้าก็ยังสามารถเอาชนะยองโซรังได้อยู่ดี นี่เจ้ากล้าได้ยังไง เอ๊ะ ที่หันหลังให้กับข้าคนนี้ ฮะ เฮีย เออเออ ตายซะ อะเฮ้ย
วะจอก
ฮะ พอได้แล้ว พอได้แล้วยองสุรัง